สวัสดีครับวันนี้นะครับเมื่อวานช่างพรก็แนะนำ การลับมีดเจ๊บงนะครับที่ไม่ให้เกิดพุงนะครับวันนี้จะมาแนะนำเป็นแมคโครนะครับ มีดเล่มนี้ก็เดินทางไปจังหวัดตราดนะครับอ๋อจันทบุรีนะครับจันทบุรีช่างพรก็เลยมีเทคนิคดีๆมาแนะนำนะครับ อ่าเราจะลับอย่างไรมันถึงจะไม่เกิดพุงนะครับแมคโครค่อนข้างจะง่ายกว่าเจ๊บงนะครับ อันนี้ก็คือเนื้อหินหกร้อยมาเลแท้นะครับเนื้อเขาจะ เนียนนะครับเนื้อเนียนอันนี้ก็คือหกร้อยมาเลแท้นะครับ ให้เพื่อนสังเกตดูนะครับ อันนี้คือหกร้อยมาเล ของแท้นะครับ มาชมครับว่าเราลับหกร้อยตลอด มีดของเราจะไม่สึกเยอะนะครับเพราะว่าถ้าเราเน้นแรงนะครับก็จะสึกเยอะแต่ถ้าเรา เบาๆมือก็คือทำความทำแค่ความสะอาดนะครับก็เหมือนเหมือนกับเจ๊บงนะครับก็คือปัดมุม ปัดมุมตัวนี้นะครับ เบาๆแล้วก็มาหมุนร่อง การหมุนร่องแบบนี้นะครับจะทำให้ร่องล่าร่องมันกลมนะครับกลมอยู่ตลอดนะครับ ตัวเดือยแล้วก็มาหมุนเฉือนเอาแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวหูนอกนะครับ เราก็ปัด เหมือนกันนะครับปัดเหมือนกันตัวในก็แนบ แนบนะครับเราไม่อ่าเราไม่เอียงหินนะครับเราแนบ ตัวนอกเราก็แนบทิ้งน้ำหนักหินออกมาด้านนอกนะครับไม่โดนเดือยนะครับ เราจะไม่ดันหรือจะไม่ ทำให้เดือยมันใหญ่ขึ้นนะครับเราเอามุม แล้วเราก็มาหมุนเดือย หมุนเดือยก็ให้สัมผัสว่า หินเรานะครับมันสัมผัสที่ มุมหูในยันหูนอกนะครับแล้วก็การ slope คมหรือ slope หินนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับตั้งแต่ หูใน มาเดือยมาตัวนอกนะครับคมต้องเสมอกันนะครับการ slope ก็เทคนิคประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ต่างกับเจ๊บงนะครับลับเหมือนกันนะครับลับเหมือนกันอันดับแรกก็คือต้องถู ตัวหลังมาร่อง มาหูนอกเราค่อยเข้ามาด้านในนะครับ การที่จะให้คม มันจิกหรือมันคมสุดนะครับ คือตัวหลังเรานะครับ ไม่มีที่ยกนะครับไม่ต้องยกสักที่นะครับ แล้วเราก็พยายามไล่ คมด้านในให้ออกไปให้หมดนะครับ ก็คือไล่ให้มันสุดนะครับ ตัวคมด้านในก็คือต้องสุด ตัวหลัง ไม่ว่าตัวเดือยหรือตัวหูนอกนะครับ ค่อยจะ คมสุดแล้วก็จิก หน้ายางได้ดีนะครับ ตัวหลังเราไม่มีที่ยกนะครับ เราถูตรง ลง ตรง แต่เราเน้น คมที่ด้านในออกไปนะครับ ถ้าเพื่อนร่วมอาชีพคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานร่วมกันครับผม ช่างพรครับ คนบ้ามีด